ไอ้หนุ่ม
นี่อะไรอ่ะ
คมจริงด้วย เลือดเลย ใส่ชุดอะไรวะ
จะไปไหนไอ้หนุ่ม
ใส่ชุดอะไร
เมื่อเราเคยเจอที่ไหนมาก่อนแต่ไม่มีโอกาสได้คุยกัน
เราต้องการ
เองชื่อว่าอะไรวะ
จะนำยาไปรักษาคนเราชื่อสิงห์ไพร
สิงห์ไพร เราจำได้ดี ว่าเจ้าเป็นคนที่ช่วยเหลือไอ้นาตยาไว้ <laughs> กำลังจะรีบไปไหนฮะสิงห์ไพร
มาเข้ามา
ข้าต้องการจะนำยาไปช่วยคนแล้วเราสองคนก็ไม่เคยรู้จักกัน ถอยทางเข้าไป
จะนำยาไปช่วยคน <laughs> ถ้าคิดไม่ผิด ตอนนี้นาตยา
ไปเก่งไงพวก
มันคงจะเจ็บเจียนตายอยู่ใช่ไหม จึงต้องรีบนำยาไปรักษาตัวมัน สิงห์ไพร
นั่งลงเรียกเพื่อน
ถ้าไม่อยากให้นาตยามันต้องทุกข์ทรมาน
เรียกมา
ส่งตัวมันมาซะ เรามินทราจะส่งมันลงนรกเอง
ขอโทษท่านด้วย คนที่ชื่อนาตยา เราไม่เคยรู้จัก ถอยทางเข้าไปดีกว่า
สิงห์ไพร เราจะบอกให้เจ้ารู้นะ
มึงเล่นใช่ปะ
ว่าหญิงนาตยา มันคือฆาตกร
ใกล้
ที่ฆ่าแม่เรามินทรา เรามีเหตุผลที่ต้องฆ่ามัน ส่งตัวหญิงนาตยามาเดี๋ยวนี้
ท่านมีเหตุผลของท่าน ข้าก็มีเหตุผลของข้าเช่นเดียวกัน ข้าบอกได้ไงว่า ข้าไม่เคยรู้จัก
ใช่
ไม่รู้จัก
พูดเรื่องอะไรกัน
ถ้าอย่างนั้นมาเต็มตัวตายได้เลย เฮ้ยนี่หรือไอ้สิ่งไกล กูจำมึงได้ ติดตา มึงช่วยเหลือ หน้าตยา เหมือนมึงมาท้ามายั่วเอาหน้าตยา ไปไว้ใน มึงจงให้ความจริง วันนี้เสือ จะปราบสิ่ง
ตัวดิ
ให้เป็นลิง ตายรู้ กูจำมึงได้ ติดตา
มาเดียวอะ
วันนี้ได้มา เจอตัว
ถ้าถามถึงนาตยาถึงถามมากูไม่บอก วันนี้กูมา จนตรอกเฮ้ยกู ขอบอกไม่กลัว วันนี้ตั้งใจมาโดน เพราะต่างคน ต่างดี
ส่งตัวยีนาตยามา
สุดแล้วแต่กรรม มันจะชี้ ว่าใครจะดีหรือชั่วไม่ต้องยกทัพมาเป็นแถบขอสู้ กันแบบ ชัวร์
ทำไมส่งมาก็ตาย
ไม่มีทางเว้ยหนีก่อนแล้ว
อ้าวเฮ้ย ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ตามไป
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับเวลาทำการแสดงยังมีกันอีกยาวนานครับพี่น้อง
ช่วยด้วย
อ้าว
ช่วยด้ว ย ช่วยด้วย
ไม่ได้แดกกูหรอกควายโง่ ไม่ได้แดกกูหรอกมึงเอาอะไร มึงพูดอะไร
ยอมแพ้ข้าเด็ดขาด
อ้าวเฮ้ย
ไอ้สุนทรอย่าพยายามนะค้างไว้
มาอะไรมาขวางเอาไว้ครับโอ้ชมที่รบ ทำให้เจ้าหนุ่มสิงห์ไพรหนีอยู่รอดต่อไปครับ
พี่สิงห์ไพร
เฮ้ย
เกือบไปแล้วนะเกือบโดน
สวยแท้
สวยแท้ งาม
แท้
แห
อ้าวหยุด
ทำไมมาสูงจัง
แหม พวกมึงนี่แย่งกันร้องชมกูกันอยู่นั่นแหละ
ใคร
มึงอะ
มึงท้องมาเนี่ยกูถามจริง
ท้องพ่อมึงเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
นี่คุณเป็นใครเนี่ยฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณมาก่อนเลยอ๋อแสดงว่าคุณคงไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้เพราะถ้าคุณเป็นคนแถวย่านบ้านนี้คุณคงไม่คว้ามีดคว้าไม้ไล่ข้ามสิงห์ไพรมาแบบนี้หรอกนี่ฉันจะบอกแล้วให้นะพี่สิงห์ไพรเป็นพี่ชายฉันเป็นพี่ชายฉันที่ฉันรักมากที่สุดด้วยยุ่งไม่แต่ไม่ตอบถ้าคุณมายุ่งกับพี่ชายฉันก็ต้องฆ่าศพ
เฮ้ยหยุด หยุดแซ่
ไม่หยุด
ไม่ล่ะ
ตลกเหรอ
เดือดอะ
เพื่อนเล่นยังไงฮะ
ทำไม
นี่ มาล้อเลียนอะตายแล้วไปยอมมันได้ยังไง
จัดการให้หน่อยสิ
มันจะฆ่าพี่เรานะเดี๋ยวพี่จัดการเองเลยกว่าหลบไปเลยไม่ตายตายตายแล้วคุณทำแบบนี้ได้ยังไงตอบสิถามมาตอบสิฆ่าพี่ฉันทำไมจะถามทำไมไม่ตอบนะตอบสิฆ่าพี่กูทำไม
ก็ให้กูพูดบ้างสิที่ผ่าน ไอ้แม่งโตเป็นลูกเลี้ยงเลย
มันจะฆ่าพี่กูอ่ะ
ใครฆ่าพี่มึงอ่ะ
มึงไงมึงไง เสียงมาทำอะไรหมดมึงอ่ะ ระวังตัวนะมันอะไรอย่าไปอยู่ใกล้มัน
เอา งามไส้
อะไรอะไร
เอาสเต็ปซิลไหมกูอมไป
มึงก็ต้องแดกน้ำแข็งแล้วมานี่มานี่แล้วระวังตัว นี่
เหรอ
จะกัดไหมเนี่ย
โอ้โห พูดไม่ได้ดูเพื่อนตัวเองเลย
คน เอ้าเพื่อนฉันสวยนะ
ไหน
เนี่ยสวย
พูดอะไร
สวยที่สุดนะใช่พูดดีมาก
ดีละมึงสองคนนะนั่งอยู่หน้างานศพดีแล้วเหมาะแล้ว
พวกนี้มันปากเสียงจริงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเจอหน้ากันครั้งแรก จะไม่ให้เราพูดบ้างเลยหรือไง ขอให้เราได้พูดบ้างนะ เราจะแนะนำตัว ให้เธอได้รู้จัก ว่าเราเป็นใคร
ปอย
อ่ะรับรางวัลก่อน รับตังค์
ลืมตาเดี๋ยวเวลาเล่นลิเกอ่ะ
ก็ลืมแล้ว
จะหลับตาเล่นทำไมจะมองอะไรเห็นไหมเนี่ย
ลืมตานี่ไง
อ๋อ ตาสระอิ
อ๋อ
ก็เป็นหลานเนรคุณเลย
ทำไมอ่ะ
ลืมตา
แหม
เตรียมช็อตนี้เลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องหาแดกแล้วกูอะ ตลกทั้งคณะ
ตัวอะไรเนี่ย
อย่ายิ้มอย่ายิ้มเดี๋ยวไม้บุบ
ระวังตัวมันนี่ แหม ปากดีจริงๆเออ
เขียนคิ้วสวยวันนี้ชอบ เขียนคิ้วสวย
เราเนี่ย
ตาสระอิและคิ้วยังสระอิ
ให้นามว่ามินทรา เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
โอ้
รู้จักเราหรือเปล่า
ราชบุตรมินทราตายแล้ว เออ ราชบุตรมินทรา งั้นฉันลาแล้วจ้ะไปละ
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหน แค่รู้ว่าเราชื่อว่ามินทรา ถึงกับต้องหนีเลยเหรอฮะแม่นาง กลัวอะไรหรือเปล่าไปได้ยินอะไรมาบอกเรามาเดี๋ยวนี้เลย
เออฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ
ไม่รู้ไม่เห็นอะไร
ใช่กลับบ้านเถอะ
แต่ทำไมเมื่อยามที่รู้ว่าเราชื่อว่ามินทราต้องแสดงอาการออกมาแบบนี้ด้วย เธอต้องไปได้ยินอะไรมาแน่ๆเลย
เออ
บอกเรามินทรามาเดี๋ยวนี้
คือว่า ฉันไปได้ยินคนในตลาดเขาพูดกัน ว่าองค์ราชบุตรมินทรามีนิสัยที่ดุร้ายแล้วใครจะกล้าคุยด้วยล่ะจ๊ะใช่
อย่าไปเชื่อ
ไม่จริง
เดี๋ยวก่อน
กลับบ้านกันเถอะ
แม่นาง แม่นางมีชื่อว่าอะไรอ่ะ
เออฉันชื่อว่ามาลัยจ้ะ
ชื่อว่ามาลัยเหรอ
ใช่จ้ะ
หย่านมแม่หรือยัง
ฮะ
ตอบไม่
เขาโตแล้วเขาโตแล้ว
จะตอบยังไง โตแล้ว
อ๋อมาลัย นี่มาลัยได้ยินคนเขาลือกัน ว่าเรามินทราเป็นคนดุร้ายอย่างนั้นน่ะเหรอ พี่ ทำไมเชื่อคนง่ายจังเลยวันนี้มาลัยก็เจอเรามินทราแล้วนี่เห็นไหมเราไม่เห็นดุตรงไหนเลย คนนู้นยายมาลัยใช่ไหม
ไม่ใช่
คนไหนจ้า แหมพูดดีนี่เจาะทั้งหัวเลยนะ
ไม่อันนั้นไม่ใช่ยายอันนั้นร่างทรง
มึงคุยกับใคร
ทำไมอ่ะ รู้ได้ไงเนี่ย
มึงคุยกับใคร
มาลัย ตอนนี้มาลัยก็ได้คุยกับเรามินทราแล้วเห็นหรือเปล่าเรามินทราไม่เห็นจะดุตรงไหนเลย ได้สัมผัสกับตัวเองแล้วนี่มาลัยคิดว่ายังไงบ้างล่ะ
เออ หม่อมฉันเชื่อก็ได้เพคะแต่หม่อมฉันก็ยังไม่มั่นใจนะเพคะ
ไม่มั่นใจว่าเราเป็นคนดีอย่างนั้นน่ะเหรอ
เพคะ
ตายแล้วแล้วแบบนี้เรามินทราจะต้องทำยังไงล่ะเนี่ย
น่ากลัวจังเลยพี่
ทำไงดีพี่
จีบเขาสิจีบเขา
จะ
จะไม่
เอาปัญญาที่ไหนไปจีบเราไม่เคยจีบผู้หญิงเลย
ไม่เป็นเลยเหรอ
อืม
ทำไมไม่หัดบ้างล่ะ บวชแล้วเรียนแล้วทำไมไม่เป็นอะไรเลยหรือไง
จีบหญิงจีบหญิง
จีบหญิงไง มึงอย่าคิดอย่างนั้นเองมึงหาว่ากูหมกมุ่นเหรอ
เออ
กูคนดีนะเว้ย
มึงไม่หมกมุ่นแล้วมึงขวักไขว่
เอาอย่างงี้เดี๋ยวจีบให้ดูไปจีบไปสอนเขา
ต้องถึงมือ
เรานี่แหละ
ฮาลีกฮาหลบ น้องชุดฟ้าน้องปอยมา
เฮ้ย
กับพี่
ไม่ได้
หนูเหรอ
จะสอนให้ดูไงว่าจีบอะคน
ไม่ได้สอนกับคนอื่นนะดูไง
คนอื่น
เขาชอบอะไรชอบอะไร
ไม่ได้ ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบเด็กแล้วเหรอ
ใครก็ได้ ใครก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่น
หนูก็ได้ค่ะ
อ้าวถ้ามึงเดินมาอย่างนี้มึงก็ต้องทิ้งขี้ไว้กูละ ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ
ไอ้คนหรือปั้นจันก็ไม่รู้อีนั่น
มึงช่วยวาดปั้นจันให้กูดูหน่อยไม่เคยเห็น
หนูอ่ะ
นี่เขาตอกไงตอกพึกๆอ่ะ สวยอ่ะชื่ออะไรเฮ้ยชื่ออะไรถามชื่อเขาก่อนชื่ออะไร
ฮะ ถามหนูละคะ
อ่ะถามมึงสิกูจะไปถามใครอีกว่า แต่อันนี้เราไม่ต้องพูดอันนี้คือความหมั่นไส้ส่วนตัว
คือว่ามัน หนูชื่อว่าจิ้มจี้ค่ะ
จิ้มจี้มีนามสกุลไหม
ค่ะ มีค่ะ
เออ
นามสกุลปิ๊เป่าแป้งค่ะ
อะโถที่อื่นมีให้ปะก็ไม่ปะ
นามสกุล
กูอยากจะรู้นักมึงไปเล่นสงกรานต์เขาปะแป้งมึงให้เขาปะตรงไหน
ปากแก้มค่ะ
ปะแก้มนะ
ค่ะอย่าคิดลึก
ได้เลย
ค่ะว่าไงคะ
ชอบอะไรชอบอะไรชอบพี่ป่ะ
อุ้ยชอบสิคะพี่
นี่ลองใจยังเชิง
ชอบชอบชอบ
ชอบพี่ป่ะพี่ก็ชอบน้องนะ
จริงหรือเปล่าพี่อย่าพูดอะไร
สวยอยาก จะร้องเพลงให้น้องเต้น
โอ้ยตายแล้ว
สงกรานต์ทั้งทีอยากจะสนุกสนาน
น้องก็อยากเต้นมากเลยค่ะคุณพี่
อยากจะร้องเพลงให้สนุกสนานน้องเต้นให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยได้ ค่ะ
แว่นปอแว่นปอ เห็นร่างการดาน้ำตาฉลน แววตาพายเพื่อมืดมน น้ำตาฉลน เออไหล เธอจากไป
บังเถอะ ไอ้จิ๊บหายพ่อมึงตายเหรอฮะไล่พ่อมึงเหรอ อะไรของมึงเนี่ย
ช่วยทีช่วยที
ไอ้
ไอ้แม่งทิ้งยอดอกกูเลยนะ
มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
แสดงว่าเขารักเขารัก เขารักเราไม่ทำอย่างนั้นมึงร้องเพลงไม่พอ
เต็มตีเลย
ใครจะชอบมึงวะ
ไปมึงจัดการเลย
ฝ่าบาท
เที่ยวแล้วได้
เดี๋ยวดูกระหม่อมฉัน ไอ้ จีบเองได้ปะ
ทำให้ดูสิ
ต้องทำให้ดูด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำให้ดู
เหมือนอึ่งชโย
แหมไม่ดูรูปร่างตัวเองเลยนะ
ไม่ต้องไปเถียงเขา คุยกับกูนี่ที่รักจัง
ทำไรอ่ะ
ขอสัมผัสมือหน่อย
จ้ะ
สวยจริงๆน่ารัก
พี่อ่ะแกล้งมันจองหนูนะเนี่ย เขินนะเนี่ยพี่อ่ะ ไม่ต้องเขิน
หุ่นอย่างเงี้ยพี่ชอบ
จริงเหรอพี่พี่บ้าเปล่าหนูว่าเขินนะเนี่ยพี่ พี่เขินมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเขินหรอกพี่รักเอง
พี่รักหนูเหรอพี่อ่ะพูดจริงนะพี่อ่ะโกหกหนูนะ
ไม่ฆ่าพ่อฆ่า ตายเหรอ
โอ้ โห
ที่ผายได้เตะรวบยอดแม่ง มึงทำอะไรเนี่ย
เอาก็เขินอ่ะ
มาเกี้ยวกับพี่ดีกว่าที่รักจ๋าเห็นพระเอกกับนางเอกเขาเกี้ยวกันไหมไม่ต้องกลัวแล้วรูปร่างมึงไม่น่ากลัวอะไรเลยบอกตรง เวลาเขาเกี้ยวกันเนี่ยคือเขาจะเกี้ยวเราต้องเกี้ยวให้แปลกกว่าเขาเลยเราต้องออกไปทางเขมรทางเขมร
จ้ะ ได้จ้ะ
ร้องได้เปล่า
ได้อ่ะ
จัดไปหนึ่งกระเบื้อง
จ้ะ
โอ้โห
น้องแข็ง
โอ้โห
เพิ่งลงเครื่องไงเสียงเลยแห้ง
เพิ่งลงเครื่อง
ใช่ มาปรับสภาพ
แล้ว กันโอ้โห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  ที่ผายนี่เขามีร่างไง
เปล่ามันเป็นท่าของหนู
เมื่อลำอะไรล่ะ
เอาก็ท่าอย่างนี้ไงท่าของหนูอ่ะ
ลำสนึกได้เชียว
เขารำยังไงก็แล้วแต่เขา
โอ้โหโอ้โหละนาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เจิดเอ้ยเจิดเจิดสะเดยเมียงปรังมาเจอคนงามอยากถามสักนิดหน่อยว่าแม่สาวน้อยมีแฟนหรือ ยัง ยัง
เสียงก็ไม่มีขยันก็ไม่
โอ้ โอ้ เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ้ยเจ็ดไอ้เจ็ดแม่ เจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ้ยเจ็ดไอ้เจ็ดแม่เจ็ดแม่ไอ้แม่เจ็ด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 ไอ้แม่เจ็ด
เจ็ดพ่อ
เฮ้ยอะไรนะเอาของกูมึงจะเอากูไปไหนไอ้หน้าปวก ไอ้เห็บหมา ไอ้ถังขยะ
โอ้
ไอ้กระดูกเดินได้
อี
ไอ้หีมึงจะเอาไงกูฮะ จะเอาไงกูมึงจะเอาไง
ใจเย็นเนี่ยใจเย็นใจเย็น
ทำไม
ใจเย็นก่อน
เอาไงไอ้ขยะเปียกเอาไงมึงมาดิมึงมาดิมึงเอาไงกู
มึงแน่จริงมึงเอาหัวหน้ากูไหมมึงเอาไหม
กูไม่เอากูจะเอามึงมาดิมึงมาดิ เอาไงฮะ
เอาแล้วมึงก็มึงแย่แม่งฟัดตัวพองไปแล้วอ่ะ
แหม ว่ากูมึงดูรูปร่างเองเลย
ขอโทษที่รักขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ทำไมต้องถีบด้วยอ่ะ
ก็ขอโทษไง
กูต้องดูสารรูปตัวเอง
ไม่รู้เรื่องเหรอคำว่าเจ๊แม่อะไรแม่เจ๊เนี่ยภาษาบ้านหนูเนี่ยมันหมายความว่าน่ารักน่าสวย
ขอโทษ เอาเหรอเจ๊แม่บ้านมึงน่ารักน่าสวย
เออ เออ
มึงไม่บอกตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
นอนตาม
แล้วมึงจะเถียงกูทำไมล่ะเออมึงก็ถามกูก่อนดิก่อนที่จะถีบอ่ะเออ
โอ้ ถามเขาโน่นเขาเจ้าของภาษา
น่ารัก น่ารักจริงๆนี่เย็ดแม่ มันพูดอะเนาะน่ารัก
ได้ชอบอยู่ประเทศไทย
นี่มาคุยกูนี่
เห็นแล้วใช่ไหม น่ารักจังเนาะ
อะไรนะน่ารักแปลว่าอะไรนะ
คุณ ไม่ต้องพูดเอาภาษากลางเราภาษาไทยเราอยู่
จะชมเขาไง
ไม่ต้องอยู่ประเทศไทยเรานี่แหละ
เอาแล้วให้ทำให้ดู
ตะมุตะมิ
ตะโมตะมีจังเลย
ขอบคุณนะคะ
ฟันหรือหนังเรียน